เพราะผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ
ในรายการ
Meen The Hero นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดลองการเอาเมนทอสใส่ลงไปในขวดเป๊ปซี่ ว่ามันจะพุ่งไหม
นี่ครับอุปกรณ์สองอย่างนะครับ มีคนบอกว่าเอาใส่แล้วมันจะเกิดแรงโน้มถ่วงไม่ไม่ใช่แล้วนะครับ มา
ถ้าภาพมืดอะไรนิด
บอกชื่อก่อนเลยครับ
ถ้าภาพมืดอะไรนิดหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับอ้าว
คนแรกครับ ชื่อ
ผม ตูนครับ
ผมมีนะครับ หล่อได้หล่อครับ
งั้นก็ไปดูกันเลยครับ
โอเค
ไป
มา เริ่มเลยครับ
อย่าเพิ่งจะทำตรงไหน
เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
จะทำตรงไหน
ตรงนี้อะ
ไม่เอา แล้วทำไมไม่เอาโต๊ะมาไว้ตรงนี้ล่ะ
เดี๋ยวนึงขออึกหนึ่ง
เฮ้ย เปิดแบบนั้นมันก็ไม่พุ่งดิ
ไม่พุ่ง พุ่ง
เดี๋ยวก็หายใส่
ปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อน
เอาละครับ เรามาล่ามันเลยนะครับ
นี่นะครับ
ใส่ไปเลย
แกะครับ
แกะ
แกะหนึ่งเม็ด เอากี่เม็ดครับ สามเม็ดนะครับ
เดี๋ยวเราจะวางขวดอยู่ที่มัน
เม็ดเดียวก็พอแล้วครับ
เม็ดเดียวก็พอครับ
มา
เดี๋ยวเกินไปครับ
หนึ่ง สอง สาม
อ้าว
อย่าครับมินมินอย่า
โอ้โห
มินใส่อีกมิน
ก็นี่คือภูเขาไฟ
ไปอีกครับ
ลองใส่แล้วปิดฝาเขย่าดูไหม
แบบเปิดมาแบบหน้าการ์ตูนแบบโอ้พุ่งใส่หน้าเอ้ยปิดฝาแล้วเขย่าปิดฝาแล้วเขย่า
ไปอีกครับ ไม่พุ่งแล้วนะครับ
ก็
ปิดฝาแล้วเขย่าดิ
เนี่ย พุ่งไปแล้วครับ ก็มันไม่พุ่งนะครับเขย่ามันก็ไม่พุ่งครับ
นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ไปครับ